บ้านเขาจังคุยกันก็ได้เลยเนาะพูดถึง โอนแล้วค่ะขอบพระคุณนะครับเหมาไปเลยสุดคุ้มมาทุกคนเอาสามพันกว่าคนช่วยกันครับ หรือถ้าถ้าท่านใดที่จะโอนหนึ่งร้อยเก้าบาทจะเข้ากลุ่มเฉพาะกลุ่ม อี พี ยี่สิบสี่วันที่สองพฤษภาคมนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดแล้วก็ส่งสลิปไปตามลิงก์นั้นเลยนะครับเพจซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยแต่ใครที่จะซื้อเหมาเหมาส่งมาที่เฟซส่วนตัวผมได้เลยครับผม เสียดายอยู่ในมื้อนี้ก็เป็นแต่มีดองมาหลายอยู่ไหมฮะ มื้อนี้อยู่หน้าเวทีเป็นแบบคึกคักมากครับบรรยากาศดีแล้วก็ผมก็คิดว่าแบบน่าจะมีคนมาเยอะผู้จัดเขาน่าจะมีกำไรเขาน่าจะ happy เราก็จะได้มีความสุข แต่เอาไปเอามาครับมันเป็นอย่างสี จะเป็นคอนเทนต์ต่างๆบางทีผมก็ไลฟ์ในกลุ่มครับ มื้อนี้ทั้งนวนครก็รู้สึกว่าสิยกเลิกเพราะว่าฝนคือกันฝนท่วมกรุงเทพเลยครับ นี่เห็นบ่พี่น้องถึงผมอ่ะ บางงานที่เจอแบบนี้ไม่มีรายได้เข้ามือแต่รายจ่ายยังเหมือนเดิม คือค่าแห้งเห็นบ่เมื่อกี้ลูกน้องก็โทรมาว่าจะได้ค่าแรงไหม มันก็ต้องให้ค่าเจ้าบางซอยกันผมเข้าใจว่าทุกคนมามันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะจอดเซเว่นจอดเอียง กินข้าวกินน้ำ เลี้ยงช่วยกันหน่อยนะครับ เลี้ยงมาล่ำใจกันลอยไว้นี่นะครับพี่น้องแฟนครับ วันที่สองมีแอนบจาไม่มีครับผมวันที่สองเป็นใจเกินร้อยล้วนๆนะครับแต่ของพี่แอนเราจะไปเจอกันของ อี พี ที่ยี่สิบหกนะฮะ อี พี ยี่สิบหก อี พี ยี่สิบเจ็ดมีครับ แล้วก็วันไหนนะฮะ คือมันดูได้มากกว่าสี่ครั้งครับบางทีพี่แอนมาวันไหนที่พี่แอนมาขึ้นคอนเสิร์ตใจเกินร้อยก็คือผมจะไลฟ์เฉพาะแค่ในกลุ่มเท่านั้น ผมก็สิไลฟ์แต่เฉพาะในกลุ่ม มันมากกว่าสี่ครั้งแน่นอนครับแต่ทำเราทำไว้แค่สี่กลุ่มเฉยๆแต่ว่าไลฟ์มากกว่าสี่กลุ่มแน่นอนครับคือสิบอกว่าแอนไม่ อี พี ไหนเนี่ยผม ตอบได้คือ อี พี ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดแต่ว่างานไหนที่พี่แอนมาขึ้นเวทีใจเกินร้อยผมจะไปไลฟ์ในกลุ่มบางทีอาจจะมาไลฟ์ในกลุ่มของ อี พี ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ามันสิเวียนกันไปมาแล้วครบ ครบผมมีลูกเยอะเนี่ยเลี้ยงลูกถ้ารักผมแล้วต้องรักลูกผมด้วยลูกผมมีสองร้อยชีวิต ใครยังไม่เป็นเพื่อนแอดมาครับ ส่งสลิปมาแล้วแอดเพื่อนมาเลยเดี๋ยวปรากฏรับครับ ได้เป็นเพื่อนกันแล้วอย่าเบื่อกันเด้เห็นย้ำไม่ล่านบ่อยโพสอย่างซอยกดไหลนี่เด้อ เพราะว่าเพราะว่าเขาเห็นงานมาก หลายมือพอสมควรอยู่เด้เนาะ ทั้งไลฟ์สดบางเทีก็บ่ได้หยุด ไลฟ์สดเสร็จเก็บของขึ้นรถ เฮ็ดคากิรีที่ผมก็ได้ไม่มันเป็นมันไม่รู้ว่า จังสี่ล่ะพี่น้องพอเวลาออกงานเดินสายมา พอออกงานเดินสายมามันก็มีความเสี่ยงเสี่ยงกับฝนกับลมกับอะไรต่างๆช่วงหน้าหนาวช่วงที่มันไม่มีฝนไม่มีลมก็โควิดเออ พอเราได้ออกงานมาแล้วก็มาเป็นจังซี่ซะ แต่ก็บ่เป็นหยังดอก ข่อยยังมีหมู่เจ้าอะเคียงข้างข่อยอีหลี อยาก ไปหาฮอดบ้านทุกคนเลย ขอบคุณมากๆนะครับ ล้างหน้าก่อนสภาพคือ <laughs> ไปแล้วครับ